กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนจะมาพูดเรื่องจำนวนยอดผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับโครงการเยียวยาเงิน 5000 บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันนะครับ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่แล้วนะครับ วันนี้อัปเดตข้อมูลล่าสุดนะครับจากกระทรวงการคลังนะครับ ได้โอนให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยถึงจำนวน 4.9 ล้านรายแล้วนะครับ และในวันจันทร์จะเป็นรอบโอนครั้งที่ 6 นะครับ โดยจะแบ่งการโอนเป็น 2 วันนะครับ วันจันทร์เนี่ยจะโอน 700,000 รายนะครับ วันอังคารจะโอน 800,000 รายนะครับ และในวันต่อๆไปจะโอนให้ได้เฉลี่ยเนี่ยถึงวันละ 700,000 รายนะครับ โดยปกติแต่ก่อนนะครับ รัฐบาลได้บอกว่าโอนได้แค่ครั้งละ 2-3 แสนรายเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่น้อยมากต่อความต้องการนะครับ และความลำบากที่จำเป็นที่จะต้องได้ คือถือว่าช้ามาก แต่ถ้าได้ 700,000 รายจริงๆ อย่างที่ทางรัฐบาลบอกเนี่ย ก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เริ่มเยอะแล้วนะครับ และในสถานะนะครับที่จะได้รับโอนเงินนะครับ ก็จะมีสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่มนะครับ และก็สถานะนะครับอยู่ระหว่างการตรวจสอบ และอีกสถานะก็คือผู้ที่ขอยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับ จะเป็นการค้ากันแล้วนะครับในการที่จะได้รับโอนเงินนะครับ ตรงนี้และจำนวนสิทธิ์นะครับของผู้ที่เหลือนะครับที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยยังเหลืออีกถึง9,100,000 รายนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมากๆเลยนะครับ ดังนั้นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ อย่าเพิ่งท้อใจนะครับ ยังเหลือในวันจันทร์อีกนะครับ ซึ่งผมขอให้คนที่เข้ามาดูทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปของผมเนี่ย ขอให้ได้รับเงินเยียวยาในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ 27 เมษายนนี้ขอให้ได้รับเงินนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าเพิ่งคิดสั้นเป็นอันขาดนะครับ ชีวิตของเรามีค่ามากกว่าที่จะมาเสียเพราะว่าเงิน 5,000 บาทนะครับ และรัฐบาลนะครับ ถ้าได้ยินคลิปของผมนะครับ ขอให้ดำเนินการนะครับ ในเรื่องการเยียวยาเนี่ยให้เร็วที่สุดทีนะครับ เพราะว่าคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเยอะมากๆจริงๆนะครับ กับบางคนที่ไม่ควรได้แต่ก็ได้ ไอ้คนที่ควรได้กลับไม่ได้เนี่ย ผมก็ละอายใจเลยนะครับ ของคนที่ ไม่ควรได้แต่ได้ไปนะครับ ตรงนี้ผมขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันแย่มากๆนะครับ และสุดท้ายนี้ผมขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันจันทร์นี้ขอให้ได้เงินนะครับ ผมขอให้ได้เงินจริงๆ วันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ วันที่ 24 เนี่ยถ้าไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งหมดหวังนะ ผมเป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามีอะไรมาคอมเมนต์ได้เลยนะ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม สั่นกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลย วันนี้ขอให้ทุกท่านเป็นวันโชคดีของทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ